ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 500,000 บาท การันตีผลตอบแทนรวม 4,000 บาทนะครับ ถูกรางวัลทุกงวดนะครับ 100% รางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ รางวัลที่ 1 10 ล้านบาทให้คุณได้ลุ้นนะ นาน 12 เดือนด้วยกัน แถมเงินต้นยังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ได้ดอกเบี้ยด้วยเงินต้นด้วยนะครับ และฝาก 500,000 ก็การันตีถูก 4,000 บาทมาดูกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สลากออมสินพิเศษนะครับ ทั้งในรูปแบบใบสลากนะครับ เข้าสู่งวดที่ 626 นะครับ หน่วยละ 100 บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนนานถึง 12 เดือน รางวัลที่ 1 มูลค่ามากถึง 10 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี ฝากครบอายุจะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนอัตโนมัติ ส่วนสลากดิจิทัลนะครับ 1 ปีนะ สามารถฝากผ่านแอป mymo ได้นะครับ ฝากได้ทุกๆเดือนทุกๆวันยกเว้นช่วงวันออกรางวัลจะปิดรับฝากนะครับ สลากดิจิทัลเนี่ยมันฝากง่ายกว่านะ เพราะนั้น ฝากง่ายกว่า แล้วก็ตัวเลขอะไรต่างๆนะครับ ยึดเหมือนกันหมดนะ ทั้งสลากดิจิทัลแล้วก็สลาก แล้วก็สลากแบบใบสลากเนาะ เดี๋ยวไปดูจุดเด่นกัน จุดเด่นนะครับ ถ้าเป็นสลากดิจิทัลนะครับ 1 คือรวบรวมสรุปสลากดิจิทัลแล้วก็สลากทั้งหมดเอาไว้ในหน้าจอเดียว เมื่อครบอายุนะครับ จะคืนเงินต้นให้นะ แล้วก็พร้อมดอกเบี้ยด้วย ลุ้นรางวัลทุกเดือนนะครับ รางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย มูลค่าเริ่มต้นไม่มากนะครับ หน่วยละ 100 บาทเท่านั้นนะครับ หน่วยละ 100 บาท ทำรายการฝากถอนตรวจสอบข้อมูลสอบถามยอดคงเหลือในสลากดิจิทัลได้ด้วยตนเองผ่านแอป MyMo แจ้งเตือนการถูกรางวัลผ่าน Notification ได้ผ่านแอปนะครับ รายละเอียดแคมเปญสลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัล ระยะเวลาการรับฝากนะครับ เริ่มตั้งแต่ 17 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไปนะครับ และผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท อายุของสลาก 1 ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล 12 ครั้ง หน่วยนะครับ หน่วยละ 100 บาท รายละเอียดดอกเบี้ยฝากครบ 1 ปีรับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วย ร้อยละ 0.2 ต่อปี อัตรากรณีผิดเงื่อนไขการฝาก 1 ฝากไม่ครบ 6 เดือนหักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วย 2 ฝากไม่ครบ ฝากครบ6ปี6เดือนแต่ไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย
วงเงินการรับฝากนะครับสามารถเลือกวงเงินนะครับในการรับฝากได้ตั้งแต่ 1,000 5,000 10,000 50,000 100,000 500,000 นะครับ2หรือสามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการเช่นนะครับ 1,000 บาทนะหรือสูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาทโดยระบุเฉพาะจำนวนที่หารด้วยพันลงตัวนะครับ3วงเงินการทำรายการสูงสุด 10 ล้านบาทต่อวันนะครับวงเงินรวมการโอนภายในบัญชีตนเองด้วยนะ4ธนาคารนะถ้าเกิดเป็นรูปแบบของดิจิทัลนะครับดิจิทัลเนี่ยจะไม่ออกใบสลากให้สามารถตรวจสอบผ่านแอป mymo ได้5 สามารถนะครับฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้นะครับเรื่อยๆเลยนะออกรางวัลนะครับจะออกรางวัลทุกวันที่16ของทุกเดือนนะครับหยุดจำหน่ายทุกวันที่16ของเดือนนั้นๆนะครับการรับเงินนะโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเผื่อเรียกนะครับที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลนั่นเองนะครับ
เงินรางวัลนะครับมีการปรับเล็กน้อยนะครับรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาท1รางวัลรางวัลที่2มูลค่า1ล้านบาท1รางวัลรางวัลที่3มูลค่า 10,000 บาท5รางวัลรางวัลที่4มูลค่า 3,000 บาท10รางวัลรางวัลที่5มูลค่า 1,000 บาท15รางวัลรางวัลเลขท้าย4ตัว มูลค่า200บาท1รางวัลและเลขท้าย3ตัวที่มีการปรับนะครับจากเดิม60บาทตอนนี้เหลือ50บาทนะครับ1รางวัลกำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่1และรางวัลที่2เท่านั้นดอกเบี้ยครบอายุนะครับระยะเวลาการฝาก1ปีอัตราดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ยประมาณ 0.2% นะครับถอนคืนจะได้รับ100บาท20สตางค์นั่นเองนะครับและการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากดิจิทัล1ปีณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่16ของเดือนนะครับโดยจะทำการถ่ายทอดสดผ่านทางสื่อออนไลน์ Facebook นะครับ Facebook Live ตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา50 นาทีนั่นเองนะครับ
วิธีการ
ซื้อสลากออมสินพิเศษนะครับ1ปี ซื้อ 500,000 บาทจะรับ 5,000 หน่วยนะครับ 5,000 หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลเลขท้ายนะครับ เลขท้าย5ตัวเลขละ50บาทนะครับเลขท้าย3ตัวเนาะโทษที3ตัวเลขละ50บาทจำนวน5หมายเลขด้วยกัน50คูณ5ก็250บาท250บาทคูณ12ก็ 3,000 บาทนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20สตางค์คูณ 5,000 หน่วยเท่ากับ 501,000 บาทนะครับรับไปเลย การันตีถูกรางวัลทุกงวด200คูณ12 250คูณ12 ก็ 3,000 บาทนะครับรับไป 501,000 บาทบวก 3,000 บาทเป็น 504,000 บาทรับไปเลยนะครับผลตอบแทนเนาะ ดอกเบี้ย 1,000 บาทบวกกับที่ถูกรางวัล 3,000 บาทเป็น 4,000 บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับเปิดจัดจำหน่ายในทุกๆวันยกเว้นวันที่ออกรางวัลนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดข้อดีของการออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์เนี่ยนะครับคือ 1 เงินต้นไม่หายเหมือนกับฝากประจำเลยแถมได้ดอกเบี้ยด้วยและมีโอกาสลุ้นรางวัลนะครับเหมาะกับสายเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลซึ่งนะครับถ้าดวงคุณดีคุณอาจจะได้รางวัลที่ 1 40 ล้านบาทในราคานะครับในราคาที่คุณซื้อสลากแค่100 บาทแถม100 บาทนั้นไม่หายไปไหนด้วยนะและมีดอกเบี้ยอยู่ในนั้นด้วยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ